ดูความความมึน
อืม ดูมันกระโดดขึ้นก็กระจิงจู่
เฟรงกี้ก็กิ้งเป็นลูกขนุนไปเลยอะลุกเดินไม่ได้ กิ้งเอาอย่างเดียว
ว่าไงว่าไง
เอ๊ะ
พี่เขาเหนื่อยแล้วลีโอ เออ
<laughs>
เขาเหนื่อย ไอเบลอย่าไปนะ
ดูกิ้ง <laughs>
เอ้ยมันนอน ไอลีโออันนี้เอเบลอย่าไปเด้อเบล
เดี๋ยวลา come back now
มันไปนี่ไปก่อสร้างไหน เขาเห็นงาน แล้วหินลงมาทับ นี่มานอนเล่นตรงนี้
ดู
นอนเล่น
คุณยายเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมจะไปหาหนุ่มก่อสร้าง คุณยายใจแตก
มันมาเข้าไปในงานแล้วแมวมันไปอยู่มันไปไหล
<laughs>
นอนลงสิดีโอ พี่เขา
เล่นกันได้ทั้งวันนะ
เห็นได้เมื่อมือ อ่ะเอาละเอามันมีงานจะนอนด้วย
เออเออนวลนวล ไปเล่นกับตัวโน้นละ เออ
เรื่องกับพระหน้าพระหลัง อ่า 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 ว่า เอา
<laughs> แฟรงกี้ come
นอนลง
แฟรงกี้ come on
เอาดูถูกมาแล้วขา เอาเอาลีโอเอาลีโอเอายำมัน
<laughs>
ทานี่มันหล่อเลย ยำมันลีโอยำมัน ให้ยำมันแค่กี่
Daddy มาแล้วน้องแฟรงกี้ ทำงาน
เบลนั่งนั่งเฉยๆไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลย แฟรงกี้จัดการเลย แฟรงกี้จัดการ
นู่น Daddy ไปไหนแล้วแฟรงกี้ Daddy ไปไหนแล้วนู่น
คุณสุน
<laughs> เลียวพ่อเขามาแล้ว <laughs> เลียวพ่อเขามาแล้วนู่น เออ เห็นไหมพ่อเขาเห็นแล้วน่ะ
จัดการไปเลย
<laughs> ไปเปล่าไปด้วยไหม ไปด้วยเหรอ
เอาเลย
ไปด้วยไป
ไปแฟรงกี้ไป แฟรงกี้ไป
แฟรงกี้หนีเข้าบ้านแล้ว
ตาม ตามแล้ว
แฟรงกี้หนีเข้าบ้านแล้ว
สู้สิแฟรงกี้สู้เลย
ไปหมดเลยทีเนี้ย
สู้เลย
คุณจะไปออฟฟิศเหรอคะ โอเคบาย